สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับไม่รู้ว่าจะยังตื่นเต้นกับข่าวของเนย์มาร์หรือเปล่าตอนแรกเนี่ยที่เราคิดว่าเป็นแค่ข่าวลือไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงแต่มันดันมีนักข่าว tier หนึ่งอย่างเดวิดออนสตีนครับออกมา confirm ว่าดีลนี้เป็นไปได้แล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันนะแล้วก็วิกตอร์โรเก้ครับได้บทสรุปแล้วนะ Here we go น้องจะย้ายไปอยู่กับพาลเมรัสนะครับแต่ว่าทางฝั่งเรอัลเบติสนะที่เขาถือสัญญายืมตัวของโรเก้อยู่เนี่ยเขามีข้อแลกเปลี่ยนนะก็คือในช่วงซัมเมอร์หน้าบาร์ซ่าจะต้องเอาเปาบิกตอร์ให้พวกเขายืมตัวใช้งานด้วยเออนะครับเหมือนกับเป็นการแบบยื่นหมูยื่นแมวนะแล้วก็บทสัมภาษณ์พิเศษของโรนัลด์ อาราโคครับหลายคนกังวลนะเห็นเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ถูกส่งลงสนามในช่วงที่ผ่านมากลัวจะมีปัญหาแล้วก็แบบขอย้ายธงย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือเปล่านะวันนี้เขาออกมาตอบคำถามเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ นะใบแดงที่เกิดขึ้นในเกมกับเปเชเขารู้สึกยังไงบ้างมันสร้างผลกระทบยังไงกับตัวเขาบ้างนะครับเรามาฟังกันนะขอคนละหนึ่งไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยแล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกดนะ Road to สองแสน Subscribe นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับใครที่อยากเปิดประสบการณ์ไปดูบอลต่างประเทศหรืออยากจะจัดกรุ๊ปทัวร์ไปเที่ยวกับเพื่อนๆครับให้ Diva Plus ทัวร์ดูแลออกแบบโปรแกรมได้ตามงบเลยอยากจะไปที่ไหนอยากจะไปดูเกมไหนไปดูบาร์ซ่าเริ่มต้นเพียง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับราคานี้ยังไม่รวมตั๋วเครื่องบินนะครับได้ตั๋วดูบอลโรงแรมที่พัก Airport Hotel บริการรถรับส่งแล้วก็ไกด์นำเที่ยวแบบครบวงจรนะติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า เก้า ห้า ห้า หก ห้า แจ้งได้เลยว่ามาจากช่องทางของผมเดี๋ยวเขาดูแลให้เป็นอย่างดีนะแล้วก็ใครที่มองหาประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันรถยนต์ประกันบำนาญครับติดต่อหาคุณแมนนักกฎหมายขายประกันนะผมเป็นลูกค้าอยู่ดูแลดีสุดๆปรึกษาเรื่องของกฎหมายได้ด้วยประกันสุขภาพเนี่ยแนะนำตัวจาก เอ ไอ เอ นะครับเหมาจ่าย ห้า ล้านบาทเราเนี่ยจ่ายเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ปีละ สองหมื่น บาทเท่านั้นครับซื้อวันนี้รับโปรโมชั่น สอง ต่อต่อที่ หนึ่ง ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ หก เดือนและต่อที่ สอง รับบัตรกำนัลแกร็บ หนึ่งพัน บาทเฉพาะแฟนๆของช่องทางขวัญลามาเซียนะครับรีบซื้อนะเนี่ยครับสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าจะ search ชื่อคุณแมนนักกฎหมายขายประกันใน Facebook แล้วก็ใน TikTok ได้นะครับผม เรื่องแรกของเรานะก็เอาดูของเนย์มาร์ก่อนเลยดีกว่านะครับก็เป็นข้อมูลจาก เทพเดวิดออนสตีนนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดคนหนึ่งของวงการครับจาก The Athletic ยู เค คือออนสตีนเนี่ยเขาไม่ได้เขียนลงในหน้า X ของตัวเองนะเพราะว่าเขาก็จะเขียนรายงานเฉพาะข่าวที่มันเกิดขึ้นแล้วเท่านั้นหรือว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับของเนย์มาร์เนี่ยเขาไปตอบแฟนบอลใน section ของ คิว แอนด์ เอ อ่ะเขาจะทำถามตอบกับออนสตีนนะครับเรื่องราวเบื้องหลัง ของวงการฟุตบอลเนี่ยเขาก็จะมีวันนี้มีหัวข้อเกี่ยวกับบาร์ซ่าด้วยนั่นก็คือเรื่องของเนย์มาร์ออนสตีนเนี่ยพูดเลยนะครับบอกว่า เนย์มาร์มีความฝันอยากจะย้ายกลับมาเล่นให้กับบาร์ซ่าจริงๆแล้วก็มีการพูดคุยกับบอร์ดบริหารแล้วด้วยตัวแทนของเขาครับปีนี่ซาวีเนี่ยได้พูดคุยกับบอร์ดบริหารของบาร์ซ่ามีความสนิทสนมกับโจน ลาปอร์ต้าเป็นการส่วนตัวก็คือเอเย่นคนเดียวกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นั่นแหละนะครับเนย์มาร์เนี่ยให้เข้ามาดูแลจัดการในเรื่องนี้จุดมุ่งหมายของเนย์มาร์ก็คืออยากจะมาเล่นในยุโรปอยากจะกลับมาที่บาร์ซ่าเพื่อความหวังในการติดทีมชาติบราซิลไปเล่นฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก นะครับซึ่งจะเป็นฟุตบอลโลกสมัยสุดท้ายของเขาแล้วในวัย สามสิบสาม ปีคือตอนนี้เนี่ยเนย์มาร์เขาไปเล่นให้กับซานโตสในลีกบ้านเกิดที่บราซิลแต่ว่ามันเป็นการเซ็นสัญญาระยะสั้นนะครับสัญญาของเนย์มาร์กับซานโตสเนี่ยจะสิ้นสุด ก็คือวันที่ สามสิบ มิถุนายน นะปีนี้เท่ากับว่าในช่วงซัมเมอร์ถ้าเกิดบาร์ซ่าจะดึงตัวเนย์มาร์กลับมามันจะเป็นการย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นนะครับไม่มีค่าตัวแล้วก็เรื่องของค่าเหนื่อย นะ ปัจจุบันนี้เนี่ยเขารับอยู่กับซานโตส สามหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์ ตามข่าวก็บอกว่าเนย์มาร์เนี่ยยินยอมที่จะรับค่าเหนื่อยด้วยตัวเลขเท่าเดิมนะกับที่รับ อยู่ในตอนนี้ สามหมื่น นะครับมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับบาร์ซ่าคือตัวเลขนี้เนี่ยน้อยกว่าผู้เล่นจาก ทีมสำรองบางคนด้วยซ้ำไปนักเตะเยาวชนเนี่ยยังรับมากกว่า สามหมื่น เลยแต่เนย์มาร์เขาเต็มใจครับเพราะเขาอยากจะมาเล่นฟุตบอลอยากจะมาเล่นให้กับบาร์ซ่าเพื่อ นะติดทีมชาติบราซิลมันก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายถามว่าถ้าเกิดดีลนี้มันเป็นจริงบาร์ซ่าจะได้อะไรจากตัวของเนย์มาร์ ในวันที่เรากลับไปใช้ Spotify คัมนู การมีเนย์มาร์เนี่ยผมว่ามันก็จะได้ในแง่ของเรื่องของความสนใจ นะครับ เรื่องของ marketing ทางการตลาดแรงดึงดูดต่างๆเพราะก็ต้องยอมรับครับแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเนย์มาร์เขาจะเผชิญกับปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องอาการบาดเจ็บแต่ว่า ฐานแฟนคลับของเขาเนี่ยยังคงเหนียวแน่นนี่คือหนึ่งในนักเตะที่มีแฟนบอลหลงรักมากที่สุดในวงการไปดูในโซเชียลมีเดียนะครับผู้ติดตามของเนย์มาร์นี่คือแบบอันดับต้นๆของ ของโลกฟุตบอลเพราะฉะนั้นเนี่ยบาร์ซ่าก็จะได้ตรงจุดนี้ด้วยส่วนเรื่องของฟุตบอลนะในสนามเนี่ย คือถ้าดูจากสภาพร่างกายนะดูจาก ฟอร์มการเล่นแล้วเนี่ยมันยากมากที่เนย์มาร์จะเป็นตัวจริงคือจะไปเบียดยังไงอะเล่นปีกคุณจะเบียด ยามาลคุณจะเบียดดาฟินยายังไงเล่นกลางรุกผมว่าก็ไม่ได้ดีไปกว่าดานี่โอโมแต่ก็พอที่จะเป็น backup นะขุมกำลังเชิงลึกเนี่ยเนย์มาร์ยังพอนั่งเป็นตัวสำรองได้ก็อาจจะเปลี่ยนลงไปเล่นสักครึ่งชั่วโมงหรือนะเกมบอลทงบอลถ้วยเนี่ยเนย์มาร์จะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงได้แต่ก็คงแบบไม่ได้ถึงขนาดเล่นเต็มเก้าสิบนาที นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะไปขัดกับอีกแง่มุมหนึ่งที่เคยมีสื่อสเปนบอกว่ามุมมองของฮันซี่ฟลิกอ่ะเขาไม่ได้อยากได้เนย์มาร์เพราะเขาเชื่อว่าเนย์มาร์เล่นกับแท็กติกของเขาไม่ได้ฟลิกเนี่ยชื่นชอบคนที่มี work rate สูงๆวิ่งเยอะๆนะช่วยได้ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับซึ่งเนย์มาร์สภาพณตอนนี้เนี่ยจะมาให้ไล่ pressing ในแผนของฟลิกอ่ะผมมองว่ามันแทบจะไม่มีมุมนั้นเลยแต่มันก็อาจจะไปสร้างประโยชน์ในแง่อื่นการสร้างสรรค์เกมการ create นะครับลูกตั้งเตะอะไรเงี้ย ที่มันก็พอที่จะทดแทนได้แต่ถ้าเทียบกับค่าเหนื่อย สามหมื่น ยูโรอ่ะผมว่ามันก็อาจจะเป็นดีลที่น่าสนใจ นะครับมันไม่ใช่เพียงแค่ข่าวลืออีกต่อไปแล้วสำหรับเนย์มาร์กับบาร์ซ่า เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงอยากได้ไหมลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน แล้วคำถามต่อมาหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมเนย์มาร์ถึงต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงมารับแค่ สามหมื่น ยูโร ก็เพราะว่าที่เขาได้มาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นจากทั้งเปแอสเช จากทั้งอัลฮิลานเนี่ยโอ้โหผมกล้าพูดได้เลยนะสามชาติเนี่ยเนย์มาร์จะใช้หมดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยคือถ้าเขาอยากจะกลับมาโฟกัสแค่เรื่องของฟุตบอลอย่างเดียวอ่ะ การเงินมันไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับเขาแล้วเพราะที่เขามีอยู่เนี่ยโอ้โหมันก็มากมายมหาศาล คิดดูแล้วกันครับรับกับอัลฮิลานเนี่ย หนึ่งล้านแปดแสนยูโรต่อสัปดาห์ ลองคูณเอาอ่ะเอามาคูณสี่สิบอ่ะเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะโอ้โหมันเยอะไปหมดครับ แล้วอยู่กับอัลฮิลาลปีเศษๆอ่ะเกือบสองปีอ่ะคือผมว่าตอนนี้เงินแม่งแบบเต็มบ้านเต็มบัญชีไปหมดแล้วอ่ะใช้ยังไงให้หมดอ่ะ นะครับ เขาอาจจะแบบอยากหาความท้าทายสุดท้ายในอาชีพการค้าแข้งของเขาก็เป็นไปได้ นะเพราะฉะนั้นดีลนี้เนี่ยเราต้องติดตามดูกันนะครับส่วนของเมสซี่นะผมว่าตัดออกไปได้เลย กิลเยมบาราเก้ครับผู้สื่อข่าวอาวุโสของ บี บี ซี นะคนนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีความใกล้ชิดกับแหล่งข่าวของเมสซี่ครับเขาบอกเลยว่า โอกาสที่เมสซี่จะกลับบาร์ซ่าผมพูดได้เลยนะว่า impossible ไม่มีทางเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าโจน ลาปอร์ต้ายังคงเป็นประธานสโมสรแล้วก็อินเตอร์ไมอามี่เนี่ยมีแผนที่จะต่อสัญญาเพิ่มเติมกับเมสซี่ด้วยนะแทนของเดิมที่เหลือจนถึงเดือนธันวาคมปีนี้ นะครับอ่ะตอนนี้เนย์มาร์มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นมากกว่าเมสซี่แล้ว มาดูทางวิกตอร์โรเก้กันต่อนะครับก็ here we go เรียบร้อยนะหลังจากที่มี เรื่องของกฎมงกฎหมายลาลีกาไม่ยอมให้ขายเนี่ยแต่พอนะทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าเขายืนยันว่าเป็นไปตามกฎครับดีลนี้มันก็เกิดขึ้นโรเก้จะย้ายไปอยู่กับพอเมลัสครับด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านยูโรบวกกับ add-on อีก ห้า ล้านยูโรนะรวมไปถึง sell on clause ด้วยนะครับมีส่วนแบ่งจากการขายในอนาคตอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคือ ไม่ขาดทุนเลยเพราะบาร์ซ่าซื้อมา สามสิบ ล้านครับผมไม่รู้นะว่า add-on มันยากหรือง่ายแต่ถ้าเกิดว่า อ้างอิงจากตัวเลขของโรมาโน่ซึ่งตรงกับทางเคราดโรเมโล นะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยมันก็จะตกอยู่ที่ สามสิบ ล้านนะแล้วเผลอๆ ถ้าพอเมลัสไปขายให้กับทีมอื่นเนี่ยบาร์ซ่าได้ sell on clause อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็ฝั่งของเบติสครับ จะได้เพิ่มส่วนแบ่งใน ลิขสิทธิ์ดิวของ อัปเดอาซาซูรีนะคือตอนแรกเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเบติสเขา เซ็น right หรือว่าในตัวของอัปเดเนี่ยไปกี่เปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าบาร์ซ่าจะเพิ่มให้ด้วยก็อาจจะเพิ่มให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหรืออาจจะเพิ่มให้ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังไม่ได้มี confirm นะครับโรเก้จะเซ็นสัญญา ห้า ปีกับพอเมลัสบาร์ซ่าก็จะได้เงินก้อนนี้ กลับมาทำทุนนะเดี๋ยวรอดูว่าจะเอาไปใช้ในการเสริมทัพตรงจุดไหน อ่ะก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับเชื่อมโยงกันทางฝั่ง Diario Sport ครับบอกว่าเบติสเนี่ย นะคือเขาก็รู้สึกว่าเขาเสียเปรียบแหละเพราะว่าโรเก้เนี่ยมีสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลแต่ว่าจู่ๆบาร์ซ่ามาบอกให้พวกเขาเนี่ยปล่อยตัวนักเตะออกไปกลางทางนะครับเขาก็เลยขอต่อรองนะนอกเหนือจากได้ส่วนแบ่งของดีลอัปเดตเพิ่มแล้วเนี่ยเขาอยากจะขอยืมตัวเปาบิกตอร์ครับศูนย์หน้าจากบาร์ซ่าในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือเอาไว้ใช้สำหรับในฤดูกาลหน้าด้วยแล้วก็ผมว่าดีลนี้น่าจะ เกิดขึ้นนะเพราะว่าบาร์ซ่าไม่น่าจะเก็บเอาเปาบิกตอร์เอาไว้ นะคือเราเห็นแล้วว่าน้องเนี่ยแทบจะไม่ได้เล่นเลยในปีนี้คือเปลี่ยนลงไปก็ไปเป็นตัวสำรองอ่ะลงเล่นแค่แบบ ไม่กี่นาทีคือไปอยู่กับเบติสผมว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับน้องมากกว่าด้วยซ้ำไปแล้วเผลอๆบาร์ซ่ามันจะเซ็นกับกองหน้าเพิ่มด้วยหรือเปล่า นะในในตลาดซัมเมอร์ก็ทำให้การลงสนามของเปาวิกตอร์น้อยนะครับไปอยู่กับเบติสก็ ดูดีนะไปแทนที่ของโรเก้นี่แหละ นะครับอันนี้คือข้อตกลงระหว่างทั้งสองทีมคือบาร์ซ่ากับเบติสมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับทำการซื้อขายด้วยกัน นะมาหลายๆดีลก็เลยทำให้เวลามันต้องพูดคุยอะไรกันเนี่ยมันคุยกันง่าย นะก็ขอให้โชคดีกับเส้นทางของตัวเองนะไปไปเริ่มต้นใหม่ไปนับหนึ่งใหม่แล้วก็ค่อยๆแบบไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆคือก็ไม่ได้หมายความว่าเส้นทางของเขากับบาร์ซ่ามัน มันโอเวอร์ไปแล้วนะคือผมผมมองว่าในอนาคตอะถ้าเกิดเขาดีจริงเขาเก่งจริงอะบาร์ซ่ามันก็พร้อมที่จะเซ็นดึงกลับมาร่วมทีมใหม่อยู่แล้ว นะครับ อ่ะทีนี้ ตำแหน่งผู้รักษาประตูบ้างเมื่อวานนี้ครับ Diario Sport นะบอกว่าบาร์ซ่าเตรียมจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับวอยเชียกเชสนีเพิ่มเติมอีกหนึ่งปีสวนทางกับฝั่งของอินากิเปนย่าครับที่จะไม่ได้รับการต่อสัญญา เปนย่าเนี่ยสัญญาเหลือถึงปี สองพันยี่สิบห้าอ่ะขออภัย สองพันยี่สิบหก ซัมเมอร์นี้เนี่ยเขาจะเหลือสัญญาปีเดียวดังนั้นโอกาสย้ายมีสูงมากๆบาร์ซ่าเล็งเอาไว้นะครับว่าอยากจะให้เชสนี่แย่งตำแหน่งตัวจริงกับมาร์คอังเดรแทสเตเกนในปีหน้าแล้วก็ค่อยไปหาผู้รักษาประตูที่จะมาเป็นตัวแทนในระยะยาวในปี สองพันยี่สิบหก ต่อไป ก็เห็นใจเป็นย่าแต่ว่าสุดท้ายโค้ชเลือกแล้วฮันซี่ฟิกเขาตัดสินใจแล้วนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยฟิกก็น่าจะได้คุมทีมบาร์ซ่าต่อไป นะในเมื่อเป็นย่าไม่ได้อยู่ในแผนของฟิกผมว่าบาร์ซ่าก็คงขายนะเพื่อแลกกับเงินจำนวนหนึ่งก็อาจจะได้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านยูโรคืออย่าไปคาดหวังเยอะบาร์ซ่ามันเป็นทีมที่ ไม่ขายนักเตะราคาแพงอยู่แล้วนะเราทุกคนเนี่ยรู้เรื่องนี้กันเป็นอย่างดี สิบถึงสิบห้า ล้านยูโรผมว่าก็หรูแล้วสำหรับเป็นย่า นะครับเชสนี่ก็อาจจะได้ต่อสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปี นะฮันซี่ฟลิกครับมีการชวนนักเตะในทีมนะไปรับประทานอาหารร่วมกัน นะเพื่อเพื่อเป็นการฉลองวันเกิดอายุครบ หกสิบ ปีของเขา แล้วก็อาจจะมีการแบบละลายพฤติกรรมนะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความผิดหวังความผิดพลาด เกิดอะไรขึ้นในเกมกับแอตมาดริดทำไมถึงเสียประตูง่ายๆในช่วงท้ายเกมก็ว่ากันไปนะแต่ก็ มองเห็นว่าฟลิกเขาให้ความสำคัญกับ เรื่องของความใกล้ชิดกับนักเตะภายในทีมนะอารมณ์เหมือนกับพ่อกับลูก นะก็ขอให้ฟอร์มหลังจากนี้ดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับคือเราไม่ได้อยู่ในช่วงฟอร์มแย่นะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้เสมอกับแอตมาดริดเนี่ยแม่งแย่จังวะ คือไปดูภาพรวม นะครับเราอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังขาขึ้นนะในปีนี้เรายังไม่แพ้ใครเลยแม้แต่นัดเดียว นะครับ แล้วคู่แข่งเราก็คือแอตมาดริดนะมันไม่ได้ทีมขี้หมูขี้หมาสุดสัปดาห์นี้เหรอเราเจอกับเรอัลเบติสนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง อ่ะมาปิดท้ายครับ สัมภาษณ์พิเศษ นะกับโรนัลอาราโคกองหลังอุรุกวัยนะครับไปนั่งพูดคุยกับโทนี่ฮวนมาร์ตี้นะคนนี้เป็นผู้สื่อข่าวของสปอร์ตนะที่เราได้ยินชื่อบ่อยๆนะครับถึงหลากหลายเรื่องราวเอาเรื่องแรกก่อน นะเรื่องของสภาพร่างกายณตอนนี้แล้วก็ผลกระทบ ที่เกิดขึ้นจากใบแดงในเกมเจอเปแอสเชศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลก่อนที่เราจำกันได้ว่าเป็นหนึ่งใน ปัจจัยเลยที่ทำให้บาร์ซ่าแพ้แล้วก็ตกรอบ เราก็บอกว่าผมเนี่ย เป็นกองหลังสายเข้าปะทะผมมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์พร้อมสำหรับสิ่งนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าผมสามารถเข้าไปดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับแนวรุกของคู่แข่งแล้วก็หาพื้นที่ได้ในช่วงหกปีที่ผมอยู่กับบาร์ซ่าหนึ่งในคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมที่สุดของผมเนี่ยคือการแก้ไขสถานการณ์แล้วก็การเผชิญหน้ากับแนวรุกได้ในทุกๆรูปแบบแน่นอนว่าคุณมองตัวเองเนี่ยมีความสำคัญในเกมเหล่านี้แม้ว่าผมจะอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วแต่ผมก็มีประสบการณ์ในระดับหนึ่งคุณเห็นได้ว่าในเกมใหญ่ๆเนี่ยผมไม่เคยปิดซ่อนมันเลยความกระหายที่อยากจะเป็นผู้ชนะแต่หายนะมันก็เกิดขึ้นในเกมกับเปแอสเช ผมชอบเกมแบบนี้นะในเกมใหญ่ๆแต่ผมยอมรับว่าใบแดงในเกมนั้นเนี่ยมันตามหลอกหลอนผมในช่วงที่เหลือของฤดูกาลก่อน พอเวลาผ่านไปผมพยายามลืมสิ่งนั้น บอกกับตัวเองว่ามันเป็นเรื่องอดีตมันผ่านไปแล้ว แต่การรายงานของสื่อเนี่ยโอ้โหมันก็มีการเขียนเรื่องราวมีการใส่สีตีไข่ต่างๆนานาเยอะแยะเต็มไปหมด การที่คุณจะเล่นให้กับบาร์ซ่าได้คุณจะต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่ง รู้วิธีการเอาชนะสถานการณ์เหล่านี้ผมถือว่าตัวเองเป็นหนึ่งในนั้นผมไม่ปฏิเสธว่า หลังจาก นั้นเนี่ยฟอร์มของผมอาจจะไม่ปกติเพราะผมก็สูญเสียความเชื่อมั่นไปแต่ผมกลับเข้าสู่เส้นทางของตัวเองได้ผมคิดว่าตอนนี้ ผมกำลังเข้าสู่ช่วงที่ดีที่สุดของอาชีพแล้วผมเชื่อมั่นตรงสิ่งนั้นแล้วก็เส้นทางในการเป็นนักฟุตบอลของผมเนี่ยมันยังอีกยาวไกลแล้วผมก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่สามารถมอบให้กับบาร์ซ่าได้ เรื่องของการต่อสัญญา อาราโคบอกว่า เมื่อตอนเดือนมกราคมเนี่ยผมรู้สึกใจเย็นนะแม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมอื่นๆเพราะใจจริงของผมเนี่ยต้องการอยู่กับบาร์ซ่าต่อไป มีการเจรจาเรื่องของการต่อสัญญาแต่มันก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละนะที่มันจะมีข่าวลือเล็ดลอดออกมาผมเซ็นสัญญาระยะยาวกับบาร์ซ่าด้วยเหตุผลบางอย่างแต่ผมต้องการอยู่ที่นี่ต่อไปให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมอยู่กับบาร์ซ่าตอนที่เรามีปัญหาทางเศรษฐกิจตอนนี้ผมอยู่เพื่อเพลิดเพลินกับช่วงเวลาที่สวยงาม ผมจะย้ายออกไปก็ได้หลายครั้งแต่ผมไม่เพราะผมเชื่อในโปรเจกต์ของบาร์ซ่าผมมีความสุขที่นี่แล้วก็อยากจะอยู่ต่อไปให้นานๆนักข่าวถามถึงเรื่องของค่าฉีกสัญญา นะครับว่า เนี่ยมันมีข่าวออกมาว่าค่าฉีกสัญญาของคุณถูกมาก อาราโคเลี่ยงที่จะตอบนะครับเขาไม่ตอบตรงๆเขาบอกว่าผมมีความสุขจริงๆที่นี่ผมมีช่วงเวลาดีๆที่นี่และแฟนๆเนี่ยก็จะต้องชื่นชอบแน่นอนเนี่ยเขาเลี่ยงนะครับเขาไม่ตอบตรงๆทีนี้การร่วมงานกับฮันซี่ฟลิก อย่างแรกนะครับเรื่องของการเล่น high line การดันกองหลังสูงนะซึ่งเรามองว่า อาราโคอาจจะแบบยังไม่ได้ตอบโจทย์ วิธีการเล่นในแบบนี้เขาก็เลยยังไม่ถูกเลือกใช้งาน อาราโคยอมรับนะครับว่าไม่ต้องสงสัยเลยผมไม่เคยเล่นกับลายกองหลังแบบนี้มาก่อนแล้วผมก็คิดว่าแทบจะไม่มีใครเคยเล่นผมเนี่ยดูฟุตบอลเยอะนะแต่มีเพียงลิเวอร์พูลเท่านั้นที่เล่นแบบนี้แต่ก็ไม่ได้เสี่ยงเท่ากับเราทุกอย่างมันล้วนแล้วเกี่ยวกับรายละเอียดมันเป็นเรื่องของเสี้ยววินาทีคุณต้องทำมันให้ดีและแน่นอนว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราทำงานในลักษณะแบบนั้นปรัชญาของฮันซี่ฟลิกนี้เนี่ย มันทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่ดีเราฝึกซ้อมกันทุกวัน มันยังต้องใช้เวลาอีกนิดนิดหน่อย ผมเนี่ยไม่ได้ pre-season กับทีม ผมก็เลยจะต้องมาเรียนรู้หลังจากเพื่อน บางทีในเกมแรกๆเนี่ยเราอาจจะยังทำไม่ได้เหมือนอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะรู้สึกได้เองว่าเฮ้ยเนี่ยเราเริ่มปรับตัวเข้ากับมันได้แล้ว ผมอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น ผมอาจจะต้องขอเวลาเพิ่มเติมอีกสักหน่อย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่โค้ชส่งคุณลงสนาม เมื่อนั้นแปลว่าคุณพร้อมที่จะเล่นกับระบบนี้แล้ว การร่วมงานกับฮันซี่ฟลิก อาราโคบอกว่าฟลิกเนี่ยโอ้โหเป็นคนดีมาก เขาเคยขู่กับ พวกเรานะว่าไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ตอนนี้เยอรมันมาถึงพวกเองแล้ว แต่เปล่าเลยเขาไม่ใช่คนแข็งกระด้างแบบนั้น เขาสนิทสนมกับนักเตะทุกคน การทำงานของฟลิกเนี่ยคือการทำงานทุกคนต้องจริงจัง แต่เขาเป็นคนที่ใจดี ฟลิกเป็นผู้นำตัวจริงของบาร์ซ่า เขาเป็นคนจัดการทุกอย่าง ปรัชญาที่เขานำมาใช้ช่วยให้เราเนี่ย นะ ดำเนินไปอย่างราบรื่น ผมกำลังพูดถึงใน ระดับภาพรวม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพทย์ กายภาพ การแข่งขัน คุณเห็นผลลัพธ์ที่ออกมาในสนามแล้ว ตอนแรกเนี่ย ผมสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่องเลย เขาพูดภาษาเยอรมนี ผมงงมากว่าเขาพูดอะไร แต่ตอนนี้ภาษาอังกฤษของฟลิกดีขึ้น มันก็เลยทำให้เราเนี่ยสื่อสารกันได้มากยิ่งขึ้น เรื่องของทีมอ่ะสุดท้ายนะครับอาราโคบอกว่าการที่เรามีผู้เล่นดาวรุ่งหลายคนในทีมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีนะ พวกเขาทำให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวเนี่ยสนุกสนาน มีทัศนคติในการแข่งขันแล้วก็ไม่เกรงกลัวใดๆนะผมมองว่าเราเนี่ยมีอนาคตที่สดใสรออยู่ นี่คือโรนัลด์อาราโค นะก็ได้เห็นมุมมองนะ คือผมว่าอาราโคเขา เขาก็ยอมรับกับสิ่งที่มันเป็นนะ ว่าเขายังไม่ดีพอกับการเล่นแบบกองหลังดันลายสูง อาจจะต้องแบบปรับตัวให้เข้ากับระบบ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็น่าจะคืนตำแหน่งตัวจริงในทีมได้ นะครับอ่ะนี่คือ ข่าวสารที่เก็บมาฝากเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กัน แล้วก็อย่าลืมสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าในช่องทางด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆเอาไว้นะ แล้วก็ใครอยากจะ ไปกระทบไหล่กาลอสเตเบสนะตำนานทีมชาติอาร์เจนตินา ตอนนี้เขามีเปิดขายบัตร Meet and Greet นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะไปเนี่ยก็ inbox มาในเพจผมละกัน ตอนนี้เหลือแค่เหลือบัตรแค่ไม่กี่ใบแล้วนะครับ แล้วก็ราคาไม่ได้ไม่ได้สูงมาก นะก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ inbox เข้ามาในเพจได้เลย เดี๋ยวขอขอเปิดภาพโปรโมแป๊บหนึ่ง นะเผื่อมีใครอยากไปวันที่ สอง มีนาคมนะครับ ที่สนามกอล์ฟเลนวูดนะอยู่ตรง ตรงเนี้ยนครนายก นะครับทางจะไปนครนายกนะอยู่ตรงเขตปทุมธานีลำลูกกา นะครับ inbox มาหาผมได้ นะฝากไว้ด้วยอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ